Time to reload.
สวัสดีครับ วันนี้ปากับจ่าดอนตะลอนทัวร์นะครับ วันนี้จ่าดอนตะลอนทัวร์จะพาผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไปแจกผ้าห่มกันหนาว แบ่งปันรอยยิ้มให้กับพี่น้อง หมู่ 5บ้านห้วยหกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับ ไปพร้อมๆกันเลย
ดีครับป้าศรีวันรู้ดี มาครับป้าศรีวันรู้ดีมาเลยครับ
ครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีมาแจกผ้าห่มนะครับ
ป้าศรีวันรู้ดีแล้วก็นางสุมาลินผลงามพี่อีทครับ
ตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับ ลงทะเบียน
พี่อีทแล้วก็นางแสงล่าพวงทองต่อจากพี่อีทนะครับ
หมู่ 5บ้านห้วยหกนะครับ
นางแสงล่าพวงทองนะครับต่อจากพี่อีทแล้วก็
140 ท่าน 140คนนะครับ
นางจันสมเป็นแก้ว จันสมเป็นแก้วต่อจาก นี่นะครับนะ จันสมเป็นจันสมนั่นแหละครับ ครับ นางบุญมีชะมา นางบุญมีชะมา
บุญทีม
ฮะ
บุญทีมชะมา
บุญทีมสุมาต
ครับ
บุญทีมชะมาครับ คนแย่เล่นมาได้หรือมันอู้แกล้งอู้มาได้ บุญทีมชะมา กลัวจำชื่อตัวเก่าได้นะ อู้เล่นได้นางจัน ดอนจอหอ แม่ ไม่เอาเอกสารถูกต้องมาเต็มนี่ ไม่เขียนอีก ถ้าใครยังไม่ได้มานี่เขียนสำเนาถูกต้องแล้วเซ็นชื่อที่บัตรประชาชนก่อนนะครับเดี๋ยวได้โวยหน่อยเนาะนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ นายอัคเนะเรายี่ปา นายอัคเนะเรายี่ปามาก่อนครับ มาก่อน มาเลย ก็คือไผ่ที่เตรียมจะรอห้าผ้าห่มนะครับเซ็นติดบัตรประชาชนไว้เลยจะได้โวยหน่อย อัคเนะมาเลยครับ เขียนชื่อตะกาติดบัตรประชาชนไว้เลยนะครับสำเนานะจะได้โวยหน่อย แบบนี้ครับ จะประกำนันกันเหรอครับ ประกำนันกันเนาะเดี๋ยว
ครับ ก็ต้องขอนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านห้วยหกเฮานะครับ ในวันนี้นะครับ อบต. เมืองแหงนะครับ ได้รับการประสานมาว่าจะแจกผ้าห่มนะครับ ผมก็ได้ลิสต์รายชื่อนะครับ เพราะว่าก็จะได้เก็บรายชื่อตึงหมดไว้นะครับ งวดต่อไปก็คนตี้มีชื่อในวันนี้ก็ฮับงวดหน้านะครับเนาะ เพราะว่าเฮามี 140 ผืนวันนี้นะครับ แต่บ้านเฮามี 200 กว่าหลังคา มันก็วิดไปเถิง 60-70 ปู้นนะครับ มันบ่กุ้ม นี่ยังบ่ได้รวมตี้ห้วยยาไซหั้นเกือบ 50 หลังคาเต้านั้นนะครับ ยังบ่ได้รวม แต่ว่าห้วยยาไซนั้นเปิ้นมีอำเภอเคลื่อนที่ เปิ้นได้แจกไปแล้ว จ่ายไปแล้วก็เลยนะครับ ในวัตถุประสงค์เนาะ เรื่องของการจ่ายผ้าห่มเนี่ย ด้วยสาเหตุตี้มันมีข้อจำกัด ตี้มันได้บ่ครบบ่ถ้วน บ้านอื่นเปิ้นก็ได้น้อยครับ แต่ว่าบ้านสามหมื่นรู้สึกจะได้ 111 12 ผืนมาได้นะครับ เฮาก็บ้านใหญ่กว่า แต่ก็ได้เยอะนักกว่า ก็ยังบ่กุ้มเตื้อนะครับ รอแหมสักงวดนึ่งนะครับ จะหื้อทุกหลังคาหื้อมันครบนะครับเนาะ เจิญนายกอู้กับปี้น้องก่อน
ครับ ก็อย่างตี้ป้อกำนันอู้ไปนะครับ ว่ามันเป๋นก๋านบรรเทากั๋นเนาะ นะครับ ของตำบลเมืองแหงเฮา 12 หมู่บ้านครับ เฮาใจ๊งบประมาณตี้ซื้อนะครับ พอเป๋นภาพรวมแล้วเหมือนมันจะนักนะครับ แต่จริงๆ มันยังบ่คุ้มกับเตื้อ มันยังบ่ค่อยเตื้อ 100 หลังเนี่ย 100 หลังนี่เฮาซื้อครั้งนี้ได้ประมาณ 40 หลังนะครับ ต่อหนึ่งหมู่บ้าน นั่นหมายถึงว่าถ้า 100 จ่ายได้แค่ 40 เนาะ ก็เดี๋ยวก็ต้องพร้อมกั๋นนะครับ เฮาบ่ได้แจกผ้าห่มนี้มาหลายปี๋ละนะครับ เนื่องจากว่าตางอำเภอเปิ้นบ่ได้ประกาศเป๋นภัยหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านะครับ ประกาศภัยหนาวนั้นแสดงว่าต้องมีอุณหภูมิตี้มันลดต่ำกว่า 8 องศาเนี่ย 3 วันถัดกั๋นเนาะ นะครับ 3-4 ปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ยมันบ่เป๋นอี้นะครับ วันนี้มันหนาวอุณหภูมิลดลง 7 8 วันพูกมันเด้งขึ้นไป 9 10 เนี่ยมันก็บ่ได้ละนะครับ เพราะฉะนั้นปี๋นี้เนี่ยความโชคดีตี้ว่าเฮามีอากาศตี้มันหนาวถัดกั๋น 3 วันนะครับ อำเภอเปิ้นเลยประกาศภัยหนาวนะครับ พอประกาศภัยหนาว อบต. ก็ต้องไปซื้อ ซื้อได้นะครับ ต๋ามเรทตี้เปิ้นก๋ำหนดนะครับ ต๋าม ป.ภ. เปิ้นก๋ำหนดว่า จะไปซื้อเกินราคา 240 บาทก็บ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น อบต. ตี้จะซื้อได้มีสองอย่างนะครับ ผ้าห่มอย่างอี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นผ้าห่มใยสังเคราะห์เนาะ แถมอย่างนึ่งเป๋นผ้าตวบขี้งา <laughs> นะครับ ปี้น้องสายคนดอยนะบอกว่าปี๋หน้าถ้าจะซื้อแถมนี้ซื้อเป๋นผ้าตวบขี้งาเนาะ มันห่มได้ปูเล่นพายก็ดีอี้หว่านะครับ อันนี้อย่าไปปูเล่นพายเนอะ เอาไปห่มก่อนนะครับ อย่างป้อกำนันว่านะครับ มันอาจจะบ่ทั่วถึงกั๋นเตื้อนะครับ แต่ถ้ามันมีกลุ่มองค์กรตี้ยังบ่มีรายชื่อเตื้อก็ใจ๋เย็นเนาะ ถ้ามันมีรอบสองรอบสามมาแถมเดียว เฮาค่อยมาเอามาบรรเทากั๋นนะครับ ก็วันนี้หดได้เต้าใดก่อ 140 นะครับ อย่างป้อกำนันว่าเนาะ เพราะนั้นอาจจะบ่ทั่วถึงกั๋นเตื้อ ก็พยายามตี้จะหื้อหมู่เฮาได้รับทั่วถึงกั๋นนะครับ อาจจะมีกลุ่มมูลนิธิอะหยังมาแหมตวยมาเนาะ แต่ปี๋นี้ยังดักอยู่นะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่านะครับ วันตี้ 7 ถึงวันตี้ 9 เนี่ย จะเกิดฝนก็เกิดแต๊นะครับ แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดฮวบฮาบเน่อนะครับ ท่านได้ผ้าตวบแล้ว เอาไปห่มกั๋นหื้อบรรเทาหนาวก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเนาะ นะครับ หื้อใจ๊หื้อเกิดประโยชน์นะครับ หวังว่าคงจะได้คลายหนาวก็เป๋นบางส่วนนะครับ ก็ถือว่าเฮามาเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นเบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
นางแสง อุปพันธ์
ไปฮับแตนเลย เออ เนี่ย
แสงจันทร์ บัวเขิน
ผู้ใหญ่ใจดีแจกผ้าห่มนะครับ บ้านห้วยหก หมู่ 5 ห้วยหกนะครับ
ทั้งคนเหรอ
แม่ยืนเลย แม่น้อย เออ เออ
ทั้งคนเนาะ ครบหรือยัง ครบแล้วเนาะ โอเค อ้าว ต่อไปนะครับ ชุดต่อไปนะครับ นายจิต แสงพิลม เครือวัน ผลงาม จันตานุเว
งามละ
มานพ สุขคำ ชะนันทยา สุขคำ น้องอ้อมมีอะไรมาสองคนน่ะ นางเที่ยงปัญญา วันลี มาเรือน
ไปเลยครับ ยืนเลย ยืนเลย
ครบหรือยัง หาแค่คน หาคนกับน้องฝน นางสาวอาภรณ์ ลายี่ปา บ้านเลขที่ 64 อาภรณ์ ลายี่ปา แล้วก็นาง